สักวันหนึ่งดอกไม้บานสะพรั่ง สักวันหนึ่งคนจริงจังจะหลากหลาย สักวันหนึ่งคนดีทั้งหญิงชาย จะมากมายเต็มพื้นแผ่นดิน ข่าวทะลุไมค์โดยบุญรวี ยมจินดา
พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ ด่านปิด สินค้าเขมรบุกไทย เสมือนเป็นการตบหน้ารัฐบาลอนุทิน รัฐบาลจับฉ่ายครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ มันจะชิบหายไปทั้งประเทศ ทหารเขาปิดด่านมอบให้ทหารเขาเขาก็ปิดด่าน แล้วสินค้าพวกนี้สินค้าการเกษตรอย่างนี้มันออกเล็ดลอด มาฝั่งไทยได้ยังไง อย่างเช่นมันสำปะหลัง เข้ามารุกราน ราคา ของพี่น้องเกษตรกรชาวทำไร่มันสำปะหลัง ทำให้มันสำปะหลังราคาถูกลงถูกลง เวลานี้มันเข้ามาทางไหนเขาบอกเข้ามาทางเรือ นะแต่บางทีมันแอบเปิดด่านหรือเปล่าทำไมนายกรัฐมนตรีไม่ดำเนินการจัดการสอบสวนเรื่องใหญ่ๆอย่างนี้ให้มารู้เรื่อง เพราะมันสำปะหลังเนี่ยเมื่อมันสำปะหลังจากกัมพูชาเข้ามา ลานมันมันก็ซื้อมันสำปะหลังจากกัมพูชาเพราะมันถูกกว่า เมื่อมันถูกกว่ามันก็ทำการบีบให้ราคามันสำปะหลังในเมืองไทยถูกลง ราคาถูกลง ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้อง ที่ปลูกมันสำปะหลังประมาณสักสามแสนครอบครัว นี่คือตัวอย่างหนึ่ง ไหนจากเรื่องข้าวโพดที่เข้ามาอีก มาโจมตีราคาข้าวโพด ในเมืองไทย เกษตรกรพี่น้องคนไทย เกษตรกรที่ปลูกข้าวโพด ก็หลายแสนครอบครัว หลายแสนครอบครัวครับ นอกจากนั้นยังมีมะม่วงมีกล้วยมีอะไรอีกเยอะแยะลำยงลำไยอีกที่เข้ามารุกรานราคาของพี่น้องเกษตรกรชาวไทย นี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้น ผมเลยต้องเรียกรัฐบาลจับฉ่ายไง ถ้าทูลทำจับฉ่ายอย่างนี้คุณทำจับฉ่ายอย่างนี้ มันเจ๊งทั้งประเทศมันเดือดร้อนทั้งประเทศ แสดงว่ารัฐบาลชุดนี้ของคุณอนุทินไม่เห็นหัวคนไทยเลย ไม่เห็นหัวเกษตรกรไทยเลย คุณทำอะไรวันๆนะแต่ละแต่แต่ไปวันๆมันจับต้องไม่ได้การเป็นรัฐบาลเนี่ย เอาเงินมาแจกใครก็ทำได้ นะไอ้คนละครึ่งใครก็ทำได้ นะจ่ายเงินคนจนใครก็ทำได้ มีเงินมาจ่ายเงินแจกเงินนั้นมันง่ายจะตายไปแต่ถ้าทำและให้มันเกิดความสำเร็จผลหรือว่า มันเกิดอนาคตข้างหน้าซึ่งมันทำให้พี่น้องเกษตรกรมองเห็นอนาคตน่ะ มันไม่ง่ายและมันก็ไม่ยากถ้าตั้งใจจริง แต่เวลานี้รัฐบาลอนุทินปล่อยปละละเลยเต็มไปหมด ถึงขนาดไม่มีปัญญา ที่จะปกป้องผืนแผ่นดินไทย เมื่อไม่มีปัญญาการจอมพลังเขาก็มาไง เขาก็มาใช้วิธีการของเขาโดยไม่ต้องใช้อาวุธ ไม่ต้องใช้อาวุธเขาก็ใช้ซาวเสียงผีไง <laughs> ซาวเสียงผีหลอกคนเขมรให้วิ่งหนีป่าราบเลย เสร็จแล้วก็มีคนออกมาคัดค้านว่าอย่างนี้มัน เป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนเป็นกว่าการขวางกั้นสิทธิมนุษยชนก็ว่ากันไป ทีนี้เรื่องนี้ เรื่องนี้มันก็มีความเห็นจากหลายฝ่าย คนไปถามนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีบอกว่าการเปิดสารคดีและซาวเสียงหลอนเนี่ย มันเป็นมาตรการผลักดัน ชาวกัมพูชาที่รุกล้ำผืนแผ่นดินอธิปไตยของไทย กลับประเทศ จาก มาตรการเบาไปหาหนักนายกว่างี้นะ เรื่องปฏิบัติได้มอบให้กองทัพตัดสินใจอย่างเต็มที่ ทั้งเรื่องการเจรจาทางการทูตซึ่งเป็นหน้าที่ของกระทรวงต่างประเทศ ซึ่ง รัฐมนตรีต่างประเทศก็ได้เดินทาง ไปกัวลาลัมเปอร์เมื่อวานนี้ ไปพบกับผู้นำของมาเลเซียผู้นำกัมพูชา นะ นักข่าวก็ถามว่าไอ้การเปิดซาวเสียงผีหลอนเนี่ยมันจะผิดหลักมนุษยธรรมหรือไม่ เพราะมีสวออกมาติติงเรื่องนี้ นายกอนุทินบอกว่า เดี๋ยวขอไปฟังก่อนยังไม่มีเวลาฟังเลย ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาลงพื้นที่ตลอดแต่ก็ยังยืนยันว่าทุกอย่าง อยู่ภายใต้กฎหมาย ทั้งกฎหมายไทยและกฎหมายสากลรวมถึงกติกาสากล คือมีการวิจารณ์กันมากไอ้เรื่องผีหลอนเนี่ยเสียงผีหลอนเนี่ย นะเมื่อคืนผมก็พูดเรื่องนี้ว่า มันเป็นเรื่องสนุกสนุกอะนะเป็นเรื่องสนุกสนุก มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์หรอกครับ นะคุณกันเขาก็หยุดแล้วไง ให้เขาหยุดเขาก็หยุด เขาเป็นเด็กดี ไม่ให้ฉายหนังเขาก็ไม่ฉายหนังเขากลับบ้าน เขาอยากจะมีส่วนร่วม นะสร้างความเฮฮาไม่ให้มันตึงเครียด มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ผมกลับชื่นชมด้วยซ้ำเอางี้ก็แล้วกัน ทีนี้คนไปถามใครรู้ไหม อีกคนหนึ่ง ไปถามสสชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานี พรรครัฐบาลเหมือนกันคือพรรคแกนนำรัฐบาลพรรคภูมิใจไทย ถามว่าไอ้เรื่องนำซาว ผีเนี่ยไปหลอน ไปเปิดที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเนี่ย โลกยุคใหม่มีสงครามหลายรูปแบบ คุณชาดาว่างี้นะ ปัจจุบันนี้มันเป็นโลกดิจิตอล มีประชาชนอินฟลูเอนเซอร์ออกมาก็เป็นธรรมดา เราไม่ได้ยิงระเบิด เราไม่ได้ไปฆ่าใคร เราเปิดเสียงเพลงบ้านเรา แต่เวลาเขาทำกับเราเนี่ยต้องเข้าใจว่าคนไทยโดนกระทำมาหลายสิบปี โดนระเบิดโดนฆ่าพี่น้องประชาชนโดนฆ่าทหารโดนฆ่าเขาทำกับเราแรง นะ ทีนี้ความคิดของการจอมพลังเนี่ย นะที่สวออกมาระบุว่าการกระทำของการจอมพลังและคณะเนี่ย ละเมิดสิทธิมนุษยชนสสชาดาไทยเศรษฐ์ก็บอกว่า เราต้องมองสองด้าน คุณพูดไม่ผิด คุณเป็นนักสิทธิมนุษยชน แต่ไม่ควรพูดว่าเวลานี้ไม่ควรพูดแบบนี้ ต้องมีศิลปะในการพูด คนที่เขาทำงาน เขาก็รักชาติ อย่างการจอมพลังเอาเวลาไปทำมาหากินอย่างอื่นก็ได้ แต่เขาก็ทำทุกอย่าง เขารักชาติ แต่บางคนเขาหิวแสง แต่เขาทำแล้วมีประโยชน์กับบ้านเมืองก็มีประโยชน์ทางทหาร ต้องยอมรับในการกระทำถือว่า เก่งหาเงินมาทำได้ มีคนให้ความเคารพและเชื่อใจเขาเจตนาดีอย่าไปมองในสิ่งนั้นว่าไม่ดี คนอื่นออกมาพูดไม่ควรพูดเวลานี้ และไม่ใช่พูดแบบนี้ พูดเหมือนเขาทำผิด พูดเหมือนเขาทำผิดพูดเหมือนเขาเลวร้ายละเมิดสิทธิมนุษยชน แม้สิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องใหญ่ แต่นี่ก็ยังไม่ได้ละเมิด มันเป็นสงครามจิตวิทยาว่า ดีกว่ารบด้วยอาวุธ นะจริงไหมดีกว่าไปรบด้วยอาวุธ คนจะพูดก็ต้องรู้ว่า ควรจะพูดแบบไหน ทหารกำลังปฏิบัติการจิตวิทยาหน้าที่ของคุณก็ต้องปกป้องสิทธิ แต่ไม่ใช่เวลานี้มันผิดเวลาผิดทางผิดที่ ผิดหัวใจคนไทยทั้งชาติเหมือนคนพูดไม่รักประเทศไทยสสชาดาไทยเศรษฐ์บอกว่าวันนี้สังคมไทยต้องตระหนักให้ดี ต้องรู้ว่าสงครามเกิดขึ้นเพราะคนสองคน ทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย คนสองคนทำให้คนตาย คนสองคนทำให้ชาวบ้านประชาชนต้องอพยพไม่ได้ทำมาหากิน เกิดจากคนสองคน ไม่ใช่สองประเทศ คนสองคนที่อยู่บนผลประโยชน์ร่วมกัน พอผลประโยชน์ ขัดกันก็มีปัญหา ก็เกิดจากคนสองคน ภายใต้ผลประโยชน์ใต้เกาะกูด วันนี้ไม่มีใครเอาความจริงมาออกมาแฉว่าผลประโยชน์ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เขตบนดิน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เขตใต้ทะเล มีการแบ่งปันผลประโยชน์กันเอง พอคนสองคนทะเลาะกันเรื่องก็ถูกแฉออกมา แต่สังคมไทยไม่รู้ พรรคพวกที่ก่อเหตุก็ไปโทษ ไอ โอ พยายามเบี่ยงเบนไป casino ความจริงมันคนละประเด็น ใช่ครับ ใช่ครับสองคนทะเลาะกัน นะ คือแมวกับฮุนเซน แล้วก็ทำให้ชาวบ้านตายทำให้ทหารตายทำทหารบาดเจ็บขาขาด นี่คือเรื่องจริงที่คุณชาดาออกมาพูดนะครับ คุณชาดาบอกว่าอย่างนี้นะถ้าเป็นสงคราม ถ้าเป็นสงครามขึ้นมา ถ้าปล่อยให้ทหารทำเต็มที่แล้วค่อยเจรจา คนที่ได้เปรียบทางยุทธวิธี ยุทธการเจรจาย่อมมีอำนาจเหนือฝ่า แต่ก็มีคนไปคุยกับนายอันวาอิบราฮิมประธานอาเซียน เราแพ้ยับเยิน เพราะมันมีใบสั่งมาไง ทำให้ไทยเสียเปรียบเหมือนที่เคยมีคนถามว่า กระทรวงต่างประเทศอยู่ที่ไหน ในรัฐบาลที่แล้ว แทบไม่ออกมาเลย ไม่ออกมาเพราะคุณถูกสั่งอยู่ใช่หรือไม่ นี่จี้ใจดำ ชาดาไทยเศรษฐ์จี้ใจดำ นะ จี้ใจดำว่า รัฐมนตรีต่างประเทศคนที่แล้วเนี่ย ถูกสั่งมาใช่หรือไม่ <laughs> เรื่องจริงนะ เรื่องจริง ชาดาไทยเศรษฐ์บอกว่าเราไม่ได้ทะเลาะกับเขมร แต่เราทะเลาะกับฮุนเซน และมี ไอ โอ ของสีแดงปั่นตลอด สร้างสถานการณ์ตลอด ปัญหากัมพูชาคือปัญหาตระกูลฮุนเซนกับไทยต้องจับประเด็นนี้ให้ดี เพราะ เรากับเขมร ย้ายบ้านหนีไม่ได้ ลบทิ้งจากแผนที่ก็ไม่ได้ ปัญหาคือฮุนเซน เขาทำได้ทุกอย่าง ขนาดเป็นเขมรแดงยัง ถูกสังคมประนาม ล่มสลายไปก็ยังรอดตัวมาเป็นพระเอกได้อีก แสดงว่าไม่ใช่กระล่อนธรรมดาเลย แต่กระล่อนระดับโลก มาทำร้ายผู้หญิง อย่างอดีตนายกแพทองธารชินวัตรขอฝากถามคุณทักษิณ ว่าได้แสดงการ ปกป้อง ว่าได้แสดงการปกป้องลูกอย่างไรบ้าง ชาดาไทยเศรษฐ์บอกผมสงสารนะ ผมสงสารนายกแพทองธาร เขาน่าสงสารมาก เขาทำเพื่อคุณพ่อ แต่คุณพ่อไม่แสดงให้ลูกสาว ว่าไม่ผิด นะถ้าผมรวยแบบท่านแล้ว เพื่อนผมทำแบบนี้ ผมจะมีกองกำลังปฏิวัติเขมรเลย นี่คือ เป็นความจริง แต่ทำอะไรมันไม่ได้เพราะผลประโยชน์ เราทะเลาะกันก็เพราะผลประโยชน์แต่มันไม่ใช่ผลประโยชน์ของชาติมันเป็นผลประโยชน์ของบุคคล มีความรู้ดูดาวเทียมได้ โอ้สะใจมาก คือคุณธาดาเนี่ยพูดสะใจแล้วพูดความจริงนะ ซึ่งท่านไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อน ที่ผมมาถ่ายทอดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังคือเรื่องจริงทั้งหมดครับพี่น้องทั้งหลายเรื่องจริงทั้งหมด ฉะนั้นวันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ กระแสสงคราม ปัญหาที่เกิดขึ้นชายแดน มันกระทบกระทั่งถึงเศรษฐกิจในบ้านเรา จนทำให้เศรษฐกิจของไทยเราเนี่ยมันโตต่ำเตี้ยที่ผมพูดไว้เมื่อคืนนี้ อย่างปีนี้มกราคมกุมภามีนาเขาเรียกไตรมาสแรก เศรษฐกิจโต สามจุดสอง พอไตรมาสที่สองเมษาพฤษภามิถุนา จาก สามจุดสอง ตกลงมา สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี พอไตรมาสที่สามกรกฎา สิงหากันยา สามเดือนนะไตรมาสสามเดือน จาก สองจุดแปด เหลือ หนึ่งจุดเจ็ด และสุดท้าย คือตุลาพฤศจิกาธันวา มีการคาดการณ์จากกระทรวงการคลังโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคือรัฐมนตรีเอกนิติ บอกว่าจะ จาก หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย จี ดี พี ของประเทศ จะตกลงมาแค่ ศูนย์จุดสาม จะตกลงมาถึง ศูนย์จุดสาม เรี่ยราดติดดิน แล้วอย่างนี้จะทำยังไง มันเจ๊งบงเลยนะครับ พี่น้องคนไทยหกสิบล้านคนเนี่ยแทบจะต้องขอทานกินนะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พืชเกษตรขายไม่ได้ มันพอขายได้พอทุนบ้างหรือขาดทุนนิดหน่อยก็โดน พืชเกษตรทางเขมรเข้ามาถล่ม เหมือนจงใจเปิดให้เขามาเอามาถล่มประเทศไทย ข้าวเขมรรอบเข้ามา ข้าวโพดเอาเข้ามามันสำปะหลังเอาเข้ามา กล้วยเอาเข้ามา มะม่วงเอาเข้ามา ลำไยเอาเข้ามา มาโจมตีราคาของเกษตรกรไทย นี่จะให้ว่าไง ผมต้องออกมาบ่นเรื่องนี้ครับเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นความเป็นอยู่ของรากหญ้าของพี่น้องทั้งหลายที่เป็นชาวบ้านชาวช่อง ทำยังไงรัฐบาลเข้ามาไม่ใช่คุณอยู่แบบสี่เดือนต่างคนต่างอยู่ใครจะทำอะไรก็ไทยทำใครจะกินอะไรก็กินว่ากันไปกูอยู่แค่สี่เดือน นะเพื่อไทยมาเห็นไหม สองปีแล้วมันได้อะไรมั่ง ก็ได้ผลงานผลงานเดียวคือเอาพ่อกลับบ้าน เขาเอาพ่อกลับบ้าน นโยบายที่บอกไว้ที่หาเสียงไว้ไม่ได้ทำสักอย่าง แล้วคนก็ถามเอ้า นายก อนุทินนะคุณทำอะไรล่ะคุณมาได้เดือนนี้คุณทำอะไรคุณเริ่มอะไรได้บ้าง เห็นคุณแจกอย่างเดียว แจกอย่างเดียวคนละครึ่ง แจกบัตรไอ้เงินคนจนแจกนู่นแจกนี่ ก็ยังแจกไม่หมดเพราะมันไม่มีแล้ว เวลานี้คาดการณ์ว่า จี ดี พี มันจะเหลือแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันต่ำเตี้ยราดดินไม่เคยมีมาก่อนแล้วพี่น้องจะอยู่กันยังไง ผมว่ารัฐบาลนี้ก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ว่า วิธีทำให้ จี ดี พี มันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือต้องเพิ่มรายได้ประชาชน อุตสาหกรรม ก็ต้องส่งออก และยิ่งตอนนี้ ยิ่งตอนนี้ดอลลาร์สหรัฐ มันทำให้ราคาดอลลาร์เนี่ยต่ำลง นะ อ่อนลงว่างั้นนะราคาอ่อนลงไม่ใช่ดอลลาร์แข็ง มันก็ยิ่งทำเงินให้ประเทศไทยมากขึ้น แต่ก่อนนี้สามสิบสามบาทต่อหนึ่งดอลลาร์มาสามสิบสอง นะ นะมาสามสิบเอ็ด ตอนนี้มันผันผวนไปเกือบสามสิบสาม สามสิบสองกว่าสามสิบสาม แต่ก่อนสามสิบเอ็ดดอลลาร์มันแข็งเราขายของไปหนึ่งชิ้นได้สามสิบเอ็ดบาทตอนนี้เราขายของไปหนึ่งชิ้นได้เกือบสามสิบสามบาท เพิ่มมาอีกตั้งสองบาท นี่คือ นาทีทองของ เกษตรกรไทยหรือสินค้าที่จะส่งออกไปสหรัฐอเมริกาซึ่งเราได้เปรียบดุลการค้าของอเมริกามาก ฉะนั้นการส่งออกอุตสาหกรรม หรือพืชเกษตรหรือการแปรรูป การเกษตร เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ที่รัฐบาลจะต้องเร่งแม้จะมีเวลาแค่สี่เดือนคุณก็ต้องเร่ง คุณก็ต้องเร่งครับ เร่งวิสาหกิจชุมชนให้ประชาชนกู้ไปสร้างวิสาหกิจชุมชน ไปสร้างสินค้าไปแปรรูปผลิตภัณฑ์แล้วให้กระทรวงพาณิชย์ช่วยกันขาย กระทรวงพาณิชย์เวลานี้ โดยรัฐมนตรีสุภจี ก็เริ่มมีปัญหา ปัญหาเพราะ รัฐบาลไม่สามารถจะปิดกั้น พืชเกษตรจากกัมพูชาเข้ามาได้ คือทำงานเนี่ย ไม่ไม่อะไรไม่กลมเกลียวกันเป็นทีม คนที่เป็นรัฐมนตรี คนนอกเนี่ยเขาตั้งใจจริง เขาตั้งใจจริงเข้ามาทำงาน เพราะเขาไม่มีพรรคการเมืองเขาไม่จำเป็นต้องหาเงินเข้าพรรค เขาต้องการจะโชว์ฝีมือ เพราะตอนที่อยู่ภาคเอกชนเขาก็เป็นคนสำคัญเป็นคนที่บริหารภาคเอกชนเจริญจนเจริญรุ่งเรืองแล้วนายก อนุทินเอาเข้ามา หลายคนที่เอาเข้ามาก็มีศักยภาพ แต่มันติดปัญหาไง มันติดปัญหาคุณสุภจี ตั้งใจจริงครับเคยออกมาพูดเรื่องมันสำปะหลังที่เอาเข้ามา ท่านก็แปลกใจสงสัยว่ามันเอาเข้ามายังไง เอาเข้ามายังไง เอาเข้ามาตอนไหน ท่านก็สั่งจับไง การสั่งจับของรัฐมนตรีสุภจีก็ไปกระทบกระเทือนกับบุคคล พรรคการเมืองอื่นซึ่งมีอำนาจ อยู่ในรัฐบาลชุดนี้ ก็ทำให้ ผมบอกตรงเขาก็ท้อใจนะ ซึ่งคืนนี้ผมจะ คืนพรุ่งนี้สิ คืนพรุ่งนี้วันพุธผมจะคุยฟังตอนสองทุ่ม เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ เป็นเรื่องใหญ่นี่คือ ข่าวทะลุไมค์วันนี้ครับคือวันอังคารที่สิบสี่ตุลาคม นะก็ออกตอนทุ่มหนึ่งใครจะดูตอนเช้ามืดก็ได้ นะแต่อีกรายการหนึ่ง ก็คือรวมหัวทีวีถามด้วยจันทร์ก็จะออกทุกวันจันทร์พุธศุกร์สองทุ่มครับ อ้าวก็ขอบอกกล่าวกันสำหรับ เบต้าวัน เบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ขนมปังชัดเจนครับตำราเล่มนี้เบต้าวันดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ เรียกว่า มหาลัยฮาร์วาร์ดที่เขามีผลการวิจัยเขายืนยันอย่างนี้จริงๆ จนนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชาวไทยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมายืนยัน ออกมายืนยันในผลการวิจัยของฮาร์วาร์ดอีกครั้งหนึ่งว่า มันดีจริงๆในเรื่องของการ สร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย และที่สำคัญ ก็คือผลิตภัณฑ์อื่นไม่มีสารอื่นไม่มี นอกจากเบต้ากลูแคนนั่นก็คือมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต รับประทานไปแล้วมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด นะนี่ได้เปรียบตรงนี้ครับ ฉะนั้นผมถึงบอกท่านทั้งหลายว่า มีสตังก็ทานกันหลายท่านก็รับประทานกันมาสิบเอ็ดปีปีนี้ปีที่สิบสอง เพราะเบต้ากลูแคนเนี่ยมันอยู่มาร่วมสิบสองปีแล้วครับ สิบสองปีแล้วโดยตั้งชื่อยี่ห้อว่าเบต้าวันโดยศูนย์สุขภาพเบต้าวัน เบต้าวันลักษณะอย่างนี้ ข้างในเป็นแคปซูลมีหกสิบแคปซูลนี่เป็นแคปซูลอย่างนี้ นี่แคปซูลอย่างนี้หกสิบแคปซูลครับ นะ แล้วถ้าใครซื้อ สี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด นะขวดลักษณะอย่างนี้ได้รับอนุญาตจากอย.มาสิบกว่าปีแล้ว และได้รับอนุญาตให้โฆษณาได้ จากองค์การอาหารและยาคืออย.อย.ได้อนุญาตให้โฆษณาในสื่อโซเชียลทั้งหลายได้ว่าเบต้ากลูเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันเบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ ผสม วิตามินและคิวเทนโอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว นะ เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างจดไว้ครับและสั่งซื้อได้มีพนักงาน เนี่ยการตลาดที่เขารับโทรศัพท์ท่านอยู่รอท่านอยู่นะรอท่านอยู่ นะตอนกลางวันนะครับตอนกลางวัน รายการนี้ออกสองทุ่มท่านจะดูเช้าก็ได้แต่ท่านดูตอนเช้าสายๆหน่อยก็โทรศัพท์เข้าไปสั่งซื้อ เบต้าวันได้ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดแบ่งซื้อทีละครึ่งก็ได้อะลองคุยกับเขาดู อ่ะทีนี้จะเป็นรายละเอียดของ เบต้าวันครับ สินค้าตัวนี้ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณสองปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปังปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และคิวเทน ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามินคิวเทน และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปคู่ไปไปไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไปสองหมายเลขท่านท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ